สวัสดีครับ ที่นี่คือร้าน HOM สองสี่เก้าสาม นะครับ ขายอาหารพื้นเมืองผสมผสานกับบ้านไม้เก่า ที่สร้างตั้งแต่ปี สองสี่เก้าสาม นะครับ เชิญทุกคนมาสัมผัสอาหารพื้นเมืองแล้วก็ผสมผสานได้ที่นี่เลยครับ